สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
บ
ผมนะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนะครับ ทางช่องนะครับเนาะ
ครับ
กะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ ให้ฟังอีกแล้วนะครับแต่ว่าก่อนสิไปฟังเรื่องเล่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ครับ
เพื่อให้เป็นกำลังใจในเด้อครับผม มาครับมา มาฟังเรื่องไหนมื้อนี้ฟังไหนครับ เรื่องไหนดีเข้ามื้อนี้
เรื่องผีเหรอครับ เพราะว่า
เรื่องผี
ไปนอน เฝ้าเขาที่รถเกี่ยวเหรอครับ
อืมไปนอนเฝ้าเขาเอา
ครับ ครับอยู่หน้านะครับ
อืม
ครับผม
คือเกี่ยวเขาแล้วตากเขาไว้อยู่หน้า
ครับตากเขาไว้หน้าครับ
โอ
คือ้บ่มีผู้ใดเฝ้าให้ก็ต้องได้เฝ้าเองครับมื้อนั้น
อืม
อืม
ช่วงนั้นประมาณ 4 ทุ่มกว่า
อื
ที่เข้า5 ทุ่มแล้วครับ
ม โอ้เด็กพอสมควรเลย
พอออกไปเดึกเดึกแล้ว
อืม
เงียบสงัดพอออกไป
อืม
ตากเขารถเกี่ยวเอาเขามาตากไปคลอง
อืม
อืม
อยู่หน้าครับหน้ากับติดเมรุแหละครับ
อืม
อ่า
อืมหมูติดเมน
ครับติดเมรุ
อืม
พ่อไป ก็ได้นำเต็นท์ออกไป ไปกางไว้เทิงเทียงหน้านะครับ
อืม
พ่อเอาหัวไฟไปนำแป๊บหนึ่ง พ่อต่างกางเต็นท์กางเรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็เลยปิดไฟเงียบซิบยังเรียบร้อยแล้วครับ
คือเตรียมตัวสินอน
ครับเตรียมตัวสินอนแล้ว
โอ
อืมอืม
ครับ
้
กำลังจิตว่าได้ปิดไฟหัวไฟปุ๊บ
อืม
จะว่าเสียงมาจะใส่ครับอยู่ใต้รางที่ของอยู่ครับ
อืม
เป็นเสียงดัง
อืม
แตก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 อยู่
อืมเหมือนมีคนมาเคาะมันเหรอครับ
ครับเหมือนมีคนมาเคาะครับ
โอ
อืม
อยู่ใต้รางเถียงหน้านะค้รับ
อืม
ผมก็เลยโอ๊ยมันเสียงอย่างน้อ
อืม
มาเคาะบอกปอกแปลงๆอันนี้นึกว่าแม่นหมาแม่นหยังออกมา
อ่า
อืม
เคยเลี้ยงหมาไว้นำตัวหนึ่งแต่มันไปบ่ได้ครับหมาตัวนั้นมันตาบอด
โอ้
มันก็บ่ได้ออกไปนำก็แยงมึงแล้วก็บ่เห็น
ครับ อืม
ครับ
อืม
พ่อ มันแยงไฟลงไปบ่เห็นแล้วครับ ปิดไฟฮีดซิบอีก
อืม อืม
หยิบเต้นสินอนอีก
ฮีดซิบเต้นอีกครับเต้น
มีสิทธิ์เต้น
โอ
ครับ
อ่า
ฮีด้ซิบเต้นเข้าไปอีก ปิดไฟอีกครับ เทียที่สองนี่
เดี๋ยวสอง
ครับเทียสอง
โอ้
เสียงดังขึ้นมาอีกครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
ครับก็คือเก่า
อีกอะสิ
อ
เออื
ม
มันแม่นอีหยังเงิน
อ๋อ
ก็เลยผิดสังเกตเลย ไม่ ฮีดซิบอีก
อืม
ครับก็เลยเอาไฟแยงลงไป เป็นเงาครับ
เออเออ
อืม
เป็นเงาดำๆ
เห็นเป็นเงามันพอบัดนี้
ครับเป็นเงาสีดำครับ
เออ
เงาดำๆนึกว่าแม่นอิหยัง
นึกว่าเป็นหมาบ่บัดนี้
อื
ครับนึกว่าแม่นหมาแม่นหยังสินะหมากับหมา
ม
อืมเจ็บเป็น
หมา
อืม
หมาผู้อื่นมาเนาะ
ครับครับแต่มันก็บ่มีครับ
อืม
เออ
แค่เป็นเงาซื่อ
อืม
อืม
เงา เงาอยู่ใต้ล่างนะครับ ก็เลยเฝ้าอยู่ห้วยที่มาหลอกมาหยังกันเฮ็ดหยังผู้หนึ่งมานอนเฝ้าเขา
เออ
ครับ
อืม
นอนเฝ้าเขาเสือก็เลยวางที่
อืม
ก็เลยเงียบไป
เงียบไป
ครับ เงียบไปอีกคราวหนึ่ง ก็เลย เข้าไปในเต็นท์อีกแล้วบัดนี้ครับ
อืม
อืม
เทีที่สามแล้วครับบัดนี้
อืมอืม อืมอืม
พ่อเทีที่สามอีก หีดสิบปิดไฟอีก
ไปอีก
ครับกันสินอนลงอีกครับ บัดที่เนี่ย จากที่ ว่าเห็น บัดนี้เห็นเป็นร่างเนี่ยบัดนี้
อื
ครับ
ม
เปิดไฟเสียงดังขึ้นมาอีกรอละ
เออ
แตกแตกดังแห้งเก่าๆครับ พ่อดังขึ้นมา ก็เลยอุ้ย มันเป็นหยังเลยเนี่ย นี่มาหลอกมาหยัง มาเฝ้าเขาซื้อดอกก็เลยวางที่
เออ อืม
ผมก็เลยเว้าขึ้น
อืม คือในหัวเดี๋ยวนี้คิดเรื่องเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย
ครับคืออย่างเดียวแล้ว
โอ
เออ
คิด้วางได้กับแมนแล้วครับ
อืม
อืม
ก็เลย หายให้ผมก็เลยหายให้ ห่วยซะเนาะเดี๋ยวหยังกันแน่ซะเนาะผมเลยวางที่มาเฝ้าเขาซื้อแทนที่ที่มา
อืม
ดูแลซอยกันตัวหั่นเนาะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะมาเฝ้าเขาให้ด้วยเพื่อได้ให้มานอนเฝ้าอยู่ผมเลยวางที่
อืม
มื้อนั้นพ่อผม ได้แย่งไฟ ลงใส่ละ เป็นร่างขึ้นมาครับ
อืมอืม
แต่ คนผู้นั้นเป็นผมยาวๆแต่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อืมอืมอืม
เห็นทางหลังครับ
อืม
เห็นทางหลัง เป็นร่างใหญ่
อืม
อื
อืม
ร่างใหญ่กำยำครับ
ม
อืม
ครับพ่อออกมาผมเลยว่า คือเฮ็ดจังซั่นคือมาหลอกมาหยังกันมื้อแลงนี่
อืม
เพิ่นผู้นั้นก็เลย ย่างไปลงไปทางคลองแหละครับแล่นไปคือยังเขียดนี่นะครับจอมจอมจอมขึ้นฟังไปเลยครับ
อืม อืม แต่ว่ามันเป็นร่าง
อ
ครับ
เป็นคน
แม่นเป็
ืม
ใหญ่ๆ
นคนครับคนร่างใหญ่ครับ
อืม
ไปแบบบ่ให้เฮาเห็นหน้าเลยครับ
อืม
ไปออกไปทางคลองทางเมรุพุ่นล่ะครับ
โอ
ครับ
้
ย่างไปแล้วเป็นจั่งใดย่างแบบได้ยินแต่เสียงร่าง
ได้ยินแต่เสียงเลยครับ
ร่างเริ่มหายไปจั่งซี้บ่หรือจั่งใด
ครับ ร่างก็เลยเริ่มหายไปครับ
โอ
ก็เลยบ่เห็นเลย
้
ตอนนั้นก็เลยนั่นแล้วไปแล้วก็คือ
อืม
จังค่อยนอนได้ครับจังค่อยกลับขึ้นมาบัดนี้
มาเฮ็ดแบบนี้ข้อยบ่มีคนมาเคาะบัดนี้ข้อยบ่มีแนวมาเคาะ
ครับ แม่นสามเที่ยยังบ่มาขออีก
อืม
อ๋อแต่ที่แน่ๆเป็นร่างรูปร่างคนล่ะ
ก็คือ ครับครับ
เป็นรูปร่างคนเงาดำ
อืม
ครับเงาดำครับ
ๆมีเห็นฮอดผมเป็นผมยาวๆจักหน่อย
ครับแม่นผมยาวตกไหล่เหรอครับ
อืม
อ๋อเลยฮ้ายให้
เพราะว่า
ให้ผมให้
พอแต่ฮ้ายให้ก็เลยไป
ไปเลยครับ
โอ
อืม
ไปลงน้ำไปพุ่นละอ้อมไปทางเมรุทางหยังพุ่นละครับ
้ อืม
แล้วก็บ่เห็นเลยก็จังค่อยนอนได้ครับมื้อนั้น
อืมนี่คือประสบการณ์ที่พ้อมาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ประสบการณ์ที่พ้อมาโดยตัวเองแหละครับ
อืมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นประสบการณ์ของอาจารย์มุ่นเนาะครับเนาะเพิ่นได้พบพ้อมานะครับกับ ตัวเองนะครับเนาะ
ครับ
อืม
มันเถอะ
เพราะว่าหน้า
สำหรับมื้อนี้ก็
ก็ติดเมรุพอดีเดะ
ฝาก
ครับ
นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีคร
ครั
บัผม
บสวัสดีครับ